แล้วก็ถ้าเราเปิดเข้าไปข้างในค่ะ
ค่ะ
เราจะเห็นสลากน้ำหอมหลากหลายประเทศอยู่ภายในนี้
นี่คือสลักน้ำหอมหมดเลย
ใช่เรา
น้ำหอมกี่ขวดเนี่ย
เนี่ยค่ะ สีสันเขาก็สวยงามออกแนวพาสเทลนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นสนธิสัญญาเบาริงฉบับจริงที่เราเป็นเขาเรียกว่าคู่สัญญาก็คือฝั่งอังกฤษให้เราไว้
อยากดูแล้วเนี่ย
แต่ว่าฝั่งไทยอ่ะจะอยู่ที่เขาเป็นอีกเล่มหนึ่ง
อ่า
ก็ประมาณนั้น
เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ดีกว่า
ใช่ อันถัดมาเนี่ยจริงๆ อันนี้ไม่ได้ขึ้นเป็นมรดกความทรงจำแห่งโลก แต่ก็มีความสำคัญในตอนที่ไป
แต่ น่าสนใจมาก
จัดนิทรรศการที่ที่เคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ คือนิทรรศการเอกสารล้ำค่าจารึกสยาม ชุดนี้ค่ะเป็นตัวคอลเลกชันสังเกตไหมคะว่ามี
เล่มหนึ่ง
อ่าเล่มหนึ่งด้วย แต่ว่าสังเกตว่าเขามีวปล
โอ้ค่ะ
เป็นของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัววชิราวุธเนี่ยแหละค่ะ
วปร มีลายเซ็นด้วย
เป็นของสะสมของพระองค์ท่าน เราจะเห็นความ
อ๋อค่ะ
หนูอาจจะต้องใช้คำสามัญคือเป็นความน่ารักของนักนักสะสม
มีลายเซ็นของพระองค์ท่านด้วยค่ะ
นี่ไงคะ ใช่ค่ะ ปฏิเสธไม่ได้ว่าใครเป็นเจ้าของเล่มนี้
<laughs>
แต่พระองค์ท่านนะคะทรงเป็นนักสะสมทีเดียวเลยค่ะ สะสมตัวสลากน้ำหอมในเล่มนี้นะคะ เป็นสลากน้ำหอมจากต่างประเทศ แล้วก็ถ้าเราเปิดเข้าไปข้างในค่ะ
ค่ะ
เราจะเห็นสลากน้ำหอมหลากหลายประเทศอยู่ภายในนี้
นี่คือสลักน้ำหอมหมดเลย
ใช่เราสามารถจะดูเลยว่ามียี่ห้อไหน
ถ้าไม่บอกนี่คิดว่า เฮ้ยสลาก
คืออะไรยี่
เอ่อ ไวน์หรือเปล่า
อะไรอะไรอย่างนั้น แล้วพอเปิดไปเรื่อยๆนะคะใช่
<laughs> ก็เป็นน้ำหอมนะคะ
เราจะเห็นเลยว่ามีรุ่นไหนมียี่ห้ออะไรในนี้ใช่ไหมคะ แล้วถ้าสำคัญเราก็จะเห็นมีบุคคลสำคัญอยู่ตามหน้าสลาก่และหน้านี้สำคัญทีเดียวค่ะ
นี นี่ค่ะ
เราเห็นรัชกาลที่ห้า
รัชกาลที่ห้ากับพระศรีพัชรินทรา
ใช่ สมเด็จพระ เราจะได้รู้เลยค่ะว่าเมืองไทยเราก็มีความสำคัญอยู่อย่างหนึ่งก็คือมีสลากของเราแล้วก็มีพระมหากษัตริย์ของเรา
มีสลักน้ำหอม
เพื่อมันแสดงให้เห็นถึงการค้าขายในยุคนั้นค่ะ มองเห็นความสำคัญของไทยเหมือนกัน แล้วก็
อืม
มองว่าเมืองไทยเราเนี่ยก็น่าจะมีค่านิยมหรือมีเขาเรียกว่ามีความนิยมเรื่องเหล่านี้เป็นความทันสมัยในยุคนั้นนะคะแล้วก็
อื ม มีกำลังซื้อ
ใช่ น่าจะประมาณนั้น เนี่ยค่ะ มันเป็นอะไรที่มีความน่ารักน่ารักของเรา เราจะเห็นเนี่ยมีเรื่องของ Princess ก็จะเห็นการแต่งกายต่างๆศึกษาได้จากพวกภาพเหล่านี้
ใช่ค่ะ
บางทีสลากเราเราอาจจะไม่ได้คิดว่ามันมีสาระสำคัญ แต่เมื่อเราเก็บมานานๆ บางสิ่งที่มันปรากฏบนฉลากสลากพวกนี้เราจะไม่เห็นอีกแล้วในอนาคต และในอนาคตนั่นแหละค่ะ จะมาเห็นคุณค่าของสิ่งเหล่านี้ว่าเราสามารถศึกษาประวัติศาสตร์จากสิ่งเหล่านี้ได้เช่นกัน
อืม น้ำหอมกี่ขวดเนี่ย
เนี่ยค่ะ สีสันเขาก็สวยงามออกแนวพาสเทลนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ซ้ำค่ะ ไม่ซ้ำเลยนะคะ สวยมากค่ะ
ค่ะ
เราก็ได้ดูนะคะ เอกสารเก่า สลากเก่า
ใช่
รูปภาพเก่าคร่าวๆค่ะ
แล้วมันยังมีที่สำคัญอีกตัวที่บอกไว้ก็คือตอนการจัดนิทรรศการค่ะมีอยู่โซนหนึ่งเขาจะมีการแบ่งโซนแต่โซนหนึ่งที่ตัวผมเองอ่ะไปร่วมงานเนี่ยแล้วเห็นเลยแล้วก็คอยสังเกตอยู่ตลอดก็คือโซนที่ว่าด้วยเรื่องสนธิสัญญา
ค่ะ อ๋อ
ชาวต่างชาติให้ความสนใจโซนนี้มากเพราะเหตุผลคือแสดงให้เห็นถึงการเจริญสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศไทยกับต่างประเทศ
ค่ะ
ชาวต่างชาติมาเห็นเอกสารในประเทศตัวเองในยุคสมัยรัชกาลที่สี่
อืม
บางชิ้นก็มารัชกาลที่สามคือเขาให้ความสำคัญว่ามันมีความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับต่างชาติมายาวนานแล้วในที่นั้นเนี่ยเอกสารที่เราบอกว่าบางชิ้นเราเคยเรียนแล้วเราเห็นก็คือสนธิสัญญาเบาริงที่เรามีตั้งอยู่ตรงนี้นะคะเป็นสนธิสัญญาเบาริงฉบับจริงที่เราเป็นเขาเรียกว่าคู่สัญญาก็คือฝั่งอังกฤษให้เราไว้
เออ อยากดูแล้วเนี่ย
แต่ว่าฝั่งไทยอ่ะจะอยู่ที่เขาเป็นอีกเล่มหนึ่งคราวนี้หน้าตาจะไม่เหมือนกันนะคะตัวปกจะไม่เหมือนกันข้างใน
อ่า เหรอคะ มีการปักดิ้นทอง
ใช่ข้างในก็จะมีพวกตราครั่งใช่ค่ะก็คือยังยังยังคงอยู่แล้วก็หมุดต่างๆที่ที่มีเขียนมีทั้งภาคภาษาไทยภาคภาษาอังกฤษค่ะ
โอ้โหมีคลั่ง อื
ที่ที่เป็นคู่สัญญาซึ่งกันและกันนะคะอันนี้เราก็มาดำเนินการซ่อมอนุรักษ์ไว้ก็คือเสริมความแข็งแรงไว้ให้แล้วอะค่ะ
ม โห แทบไม่กล้าเปิดต่อ
ใช่ค่ะ
<laughs> แต่อยากเห็นแบบเป็นตราใหญ่ๆ น่าจะมีตราใหญ่
เอ่อจริงๆตราใหญ่ๆจริงๆมันจะอยู่
ๆ อยู่ด้านหลังเหรอคะ
อ่า มันจะมีตัวพระราชลัญจกรซึ่งเราแยกเก็บเราแยกเก็บไว้เนื่องจากว่าน้ำหนักของพระราชลัญจกร
ใช่ค่ะ อ๋อ หนักมาก
ตัวดิ้นไหมอะค่ะมันตอนนี้ด้วยอายุเขาอะค่ะตัวดิ้นมันชำรุดเราก็เลยต้องเก็บแยกกันไว้
อ่านี่ไง
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นพวกครั่งที่เขาประทับไว้แทน
โห
ตัวคนที่ลงนามในสัญญาประมาณนั้น
นี่ก็ถือว่ามีความเสียหายเกิดขึ้น
มีความเสียหายเกิดขึ้นค่ะแล้วเราก็พยายาม
อยู่ เพราะว่าตัวอักษรก็เบลอ
ใช่
คือ คือเป็นสนธิสัญญาที่ละเอียดมาก เพราะมีหลายหน้ามาก แล้วก็แบบ
มีภาคภาษาอังกฤษภาษาไทยมีหลากหลายข้อว่าด้วยเรื่องของการค้าขายว่าด้วยเรื่องของการอยู่ร่วมกันการถ้าเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีการกระทำผิดสัญญาต้องทำอย่างไรอะไรประมาณนี้ค่ะก็มีการพูดถึงเรื่องของการเข้ามาของเรือต่างๆหรือการเข้านำอาวุธมาขายอะไรอย่างเงี้ยพูดไปถึงเรื่องของฝิ่นเรื่องอะไรเงี้ยก็มีข้อมูลพวกนี้อยู่ในเอกสารเหล่านี้ด้วยค่ะ
ภาพ มีหลายภาค ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ เห็นแล้วก็ พอเรานึกนะคะเป็นนักเขียนนิยายอีกแล้ว พอเรานึกว่า เอ่อสนธิสัญญาฉบับนี้เคยแบบ
มีคู่
<laughs> อยู่ในพระราชวัง
สัญญานั่งอยู่ใน
ใช่
ในการตอนเซ็นสัญญาแล้วก็มีคนที่ระดับประเทศเอามานั่งทำสัญญาร่วมกันใช่ไหมคะ
นั่งทำสัญญาร่วมกันและเซ็น
เล่มนี้ก็คือไม่ธรรมดาเพราะว่าเหตุการณ์ก่อนที่จะเกิดการเซ็นสัญญาก็มีมายาวนานเพราะว่าทางอังกฤษก็พยายามที่จะเข้ามาทำสัญญากับเรามานาน
ร่วมกัน ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ถ้าถ้าคืนนี้อุ้ยนอนที่นี่ก็อาจจะโดนดูดเข้าไปในหนังสือ
อ่า
<laughs> นี่ก็จินตนาการเกิน ก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่พัฒน์แล้วก็คุณบุ๋มมากๆนะคะที่ พามาดูแล้วก็อธิบายให้ฟังว่าหอจดหมายเหตุเนี่ย คืออะไร <laughs> เพราะว่าเอาตามตรงว่าคนทั่วไปเนี่ยพอได้ยินคำว่าหอจดหมายเหตุ เอ๊ะมันสำหรับประชาชนเหรอ น่าจะสำหรับ ผู้นักวิชาการมากกว่าหรือเปล่าแต่จริงๆประชาชนก็สามารถมาดูได้แล้วก็นำเอาข้อมูลไปบูรณาการเป็นอย่างอื่นได้ด้วยแล้วก็สามารถที่จะแบบใช้จินตนาการ ทำได้หลากหลายมากเลยนะคะทั้งภาพยนตร์ ละครหรือนิยายอย่างที่อุ้ยเป็นนักเขียนเนี่ยก็สามารถที่จะเอาข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ในการทำงานได้ด้วยนะคะวันนี้ก็ได้รับความรู้อย่างมากแล้วก็ ทำให้เกิดจินตนาการนะคะแล้วก็อาจจะสร้างเป็น นิยายได้สักสองสามเรื่องเลย <laughs> ตอนนี้เท่าที่คิดนะคะถ้าเอาอิงตามถ้าเป็นเหมือนบุพเพสันนิวาสเนี่ยเออวาร์ปไปทั้งตัวเข้าไปใน <laughs> หนังสือ
ใช่นี่ทุกวันนี้ก็ยังคิดว่าเราทำงานอาจจะมีวันหนึ่งถูกดูดเข้าไปอะไรประมาณนั้น
เออ แล้วมี skill ไหมคะถ้าโดนดูดเข้าไปมี skill อะไรบ้างที่เราจะเป็นตัวเอกได้ <laughs> นี่ไม่ไม่อยากโดนดูดค่ะกลัวจะไปเป็นอีผินอีแย้มอะ <laughs> ไม่น่าจะได้เป็นนางเอกแล้วรุ่นนี้ <laughs> วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะทั้งสองท่านมากๆนะคะเราก็อย่าลืมนะคะถ้าถ้าจะเอ่ออยากจะรู้ว่าอุ้ยจะพาไปไหนอีกนะคะก็อย่าลืม subscribe นะคะติดตามกันไว้นะคะวันนี้ก็รายการหน้ากาลก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ